ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าสำคัญมากๆค่ะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องรู้เลยนะคะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าสำคัญมากๆค่ะ ถ้าหากว่าเราเป็นร้านกาแฟที่ใช้เครื่องชงกาแฟ 2 หัวกรุ๊ปหรือว่า 1 หัวกรุ๊ปก็แล้วแต่ค่ะ ที่เป็นระบบแบบดูดน้ำเข้าเครื่องนะคะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องรู้เลยนะคะ นั่นก็คือวันนี้นะคะเน่จะมาบอกเลยค่ะว่าสิ่งสำคัญค่ะ เรามาดูก่อนนะคะ ถ้าหากว่าเครื่องของเราเนี่ยค่ะ เป็นเครื่องที่ต่อเครื่องกรองน้ำก็โอเคนะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นเครื่องแบบจุ่มถังค่ะ เราต้องมาเช็คตรงนี้เลยนะคะ นั่นก็คือ นี่ค่ะเช็ควาล์วค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เครื่องของเน่ก็จะเป็นเครื่องแบบจุ่มถังนะคะ เน่ก็จะต้องมีติดเช็ควาล์วตัวนี้เอาไว้นะคะ เช็ควาล์วเนี่ยสำคัญยังไง เดี๋ยวเน่จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ทีนี้โดยส่วนมากแล้วนะคะ สายดูดน้ำเข้าเครื่องอะค่ะ ส่วนมากแล้วนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ให้เราถึงแค่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงทองเหลืองตรงนี้ข้างบนนี่ไม่เกี่ยวแล้วนะ ก็จะมีมาแค่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้พอเวลาที่มีแค่ตรงนี้ค่ะ ถ้าหากว่าเราต่อเครื่องกรองน้ำก็โอเคค่ะ เดี๋ยวมันก็จะต่อเข้าระบบเครื่องกรองน้ำได้เลยถูกไหมคะ แต่ถ้าหากว่าเราจะเป็นน้ำที่เป็นแบบจุ่มถังแบบของเน่แบบนี้นะคะ อันนี้แนะนำค่ะว่าเราจะต้องมีเช็ควาล์วด้วยนะคะ ส่วนมากแล้วนะคะ ตัวสายดูดน้ำเข้าอะค่ะของเครื่องชงกาแฟค่ะ ขนาดของตัวเกลียวตรงนี้นะคะ คือมันจะเป็นขนาด 3 หุนนะคะ แต่โดยส่วนมากแล้วเช็ควาล์วที่เราใช้กันที่บ้านเราเนี่ยค่ะ จะเป็นขนาด 4 หุนนะคะ ก็เดี๋ยวนี้จะให้ดูค่ะเช็ควาล์วก็คือจะเป็นแบบนี้ นี่นะคะก็คือเช็ควาล์วนี่ค่ะ นี่ก็ไปซื้อที่ไทยวัสดุนะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยละกัน นี่นะคะ ลักษณะของเขาก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นขนาดนี่ครึ่งนิ้วนะคะ ครึ่งนิ้วมองเห็นไหมคะ นี่ดูตรงนี้ก็ได้นะ เวลาที่เราซื้อค่ะ ขนาดครึ่งนิ้วนะคะ ทีนี้เวลาที่ขนาดครึ่งนิ้วแบบนี้ค่ะ ด้วยความที่ว่าตัวเกลียวตรงนี้ค่ะเขาจะขนาดใหญ่กว่าตรงปลายท่อนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ เวลาที่เราซื้อตัวเช็ควาล์วนะคะ เราจะต้อง ซื้อตัวนี้ด้วยนะคะ เขาเรียกว่าเป็นตัวต่อค่ะ เป็นตัว connect นะคะ ก็คือจะเป็นขนาด 3 หุน แล้วก็ขนาด 4 หุน ก็คือ 3 หุนเรา ก็ใส่ เชื่อมกับตรงนี้ แล้วเดี๋ยว 4 หุนเนี่ยค่ะ เราก็จะมาต่อกับตัวเช็ควาล์วแบบนี้ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นใช่ไหม ทีนี้นะคะ คุณสมบัติของเช็ควาล์วเนี่ย ก็คือว่าเขาเนี่ยค่ะ มีหน้าที่ให้น้ำนะคะ ไหลขึ้นไปได้แค่ทางเดียวค่ะ ก็คือไหลเข้าอย่างเดียวนะคะ แล้วก็เขาจะมีลิ้นที่ว่าน้ำไม่สามารถไหลออกมาได้ค่ะ ทีนี้นะคะ เวลาที่น้ำมันไหลย้อนออกไปได้นะคะ มันนั่นแสดงว่าเดี๋ยวสายเราเนี่ยจะมีช่องว่างถูกไหมคะ แล้วพอดูดน้ำอีกรอบนึงอย่างเงี้ยค่ะ น้ำมันก็ดันเข้าไปแสดงว่าเดี๋ยวมันจะมีอากาศ ทีนี้ถ้าหากว่าอากาศเนี่ยค่ะเขาเข้าไปที่ปั๊มอะค่ะมันมีโอกาสที่จะทำให้ปั๊มของเราเนี่ยเสื่อมได้เร็วเสียได้เร็วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลยต้องมีตัวเช็ควาล์วเนี่ยค่ะมาช่วยกันน้ำไม่ให้น้ำเนี่ยไหลย้อนออกไปได้ นะคะให้ไหลเข้าได้อย่างเดียวเวลาที่เราติดเช็ควาล์วนะคะถ้าเราดูเช็ควาล์วส่วนมากเขาก็จะมีรูปลูกศรเห็นไหมคะเขาก็จะมีรูปลูกศรนะคะรูปลูกศรเนี่ยหมายความว่าให้เอาฝั่งลูกศรเข้าก็คือน้ำเข้าอะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเราจะใช้แบบนี้อันนี้พอดีมองไม่เห็นนะคะเพราะว่า มองไม่เห็นอ่ะก็คือว่าเวลาเราใส่ให้เราใส่แบบนี้นะคะเอาตัวหัวลูกศรเข้าเครื่องค่ะก็คือทางน้ำเข้าแบบนี้นะถ้าใส่แบบนี้ไม่ได้นะคะเอาหัวลูกศรออกแบบนี้ไม่ได้นะคะต้องเอาเข้าแบบนี้ค่ะทีนี้เวลาที่เราเอาเข้าเนี่ยก็คือให้เราอะ ต่อตัวนี้นะคะอย่าลืมนะเอาเนี้ยต่อกันก่อนค่ะพอเราต่อกันเสร็จแล้วแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเวลาที่เราเอามาต่อกันเนี่ยก็คือเราจะต้องมีตัวเทปพันเกลียวด้วยนะคะเอาเทปพันเกลียวเนี่ยค่ะมาพันก่อนแล้วก็ต่อไปแบบนี้เสร็จแล้วเราก็เอาอันนี้ค่ะมาต่ออันนี้เห็นไหมคะคือถ้าหากว่าเป็นตรงนี้ไม่ต้องใช้เทปพันเกลียวก็ได้นะคะก็คือสามารถหมุนได้เลยแต่ว่าถ้าข้างบนตรงนี้ต้องใช้เทปพันเกลียวด้วยนะเพราะว่ามันเป็นทองเหลืองด้วยกันทั้งคู่นะคะเดี๋ยวน้ำมันจะออกมาได้มันจะไม่สนิทนะคะอ่ะทีนี้ค่ะพอเวลาที่เราต่อประกอบเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะได้เป็นแบบที่เน่ทำแบบนี้ค่ะถ้าเราดูจากตรงนี้นะคะฝั่งปลายลูกศรนะคะสปริงมันจะสามารถกดเข้าไปได้เห็นไหมคะอันนี้ก็คือเป็นตัวที่เรียกว่าเป็นตัวลิ้นเปิดปิดนั่นแหละค่ะนี่ก็คือเราสามารถกดได้อย่างเงี้ยถ้าเวลาที่เราใส่ใหม่ๆอะค่ะให้เราอะให้สายเนี่ยค่ะสูงตั้งนะคะแบบนี้ค่ะพอสูงตั้งขึ้นมาค่ะให้เรากดนะคะตัวสปริงตรงนี้ค่ะคือกดไปเรื่อยๆค่ะกดไปเพื่อที่ว่าเป็นการที่แบบเหมือนดึงน้ำอะค่ะออกมาจากหม้อให้น้ำมันเต็มสายนะคะที่พอเวลาที่น้ำเต็มสายแสดงว่าไม่มีอากาศแล้ว เราก็จัดการจุ่มลงถัง จุ่มลงถัง เราก็จัดการจุ่มลงถังแบบนี้ได้เลยนะคะทีนี้เวลาที่จุ่มลงถังเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เปิดเครื่องได้เขาก็จะมีการดึงน้ำขึ้นอย่างเดียวแล้วค่ะทีนี้จะไม่มีการที่แบบน้ำออกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะแนะนำว่าถ้าหากว่าเครื่องชงกาแฟของใครนะคะที่ยังไม่ได้ติดเช็ควาล์วค่ะนี้แนะนำนะคะว่าต้องมีนะเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะมีปัญหากับปั๊มของเราได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเครื่องเราก็จะเสียหายเร็วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้สำคัญมากๆนะคะเน่เห็นหลายๆร้านนะคะบางทีไม่ได้ใช้นะคะเพราะฉะนั้นเราใช้ด้วยเนาะก็ไปหาซื้อมาราคาไม่แพงค่ะก็เดาว่า จำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่นะคะอันนี้น่าจะไม่ถึง100อันนี้อาจจะสัก200เลยแถวๆนี้ค่ะไม่แน่ใจนะคะไปลองหาดูค่ะก็แล้วแต่แต่ละยี่ห้อเนาะก็โอเคค่ะ เห็นไหมคะว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะคะ ถ้ายังไงแล้วเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้เครื่องชงกาแฟของเราอะค่ะ คือมีการใช้งานได้นานมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าหากว่าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะ กดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆค่ะ ถ้าหากว่าอยากให้เน่มาแชร์ความรู้อะไรหรือว่าเมนูแบบไหนนะคะ บอกมาค่ะ เดี๋ยวจะหาความรู้ดีๆ แล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะกับความรู้ดีๆนะคะ ที่เราจะต้องรู้แล้วก็เราก็จะต้องใช้นะคะ นั่นก็คือสำคัญมากๆ คือเราต้องมีเช็ควาล์วนะคะ อยู่ที่ตรงปลายสายที่ดูดน้ำเข้าเครื่องค่ะ อันนี้เน่มาแชร์ให้แล้วไปลองเช็คของตัวเองกันดูนะคะ ว่าได้ใส่หรือยังถ้ายังก็ไปจัดการกันเลยค่ะ ขอบคุณมากที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ